ตอนนี้เครื่องเครื่อง test ground นะครับ จะลองลอง เริ่ม test เลยนะครับ test จริง โดยเอาสาย โดยเริ่มต้นเสียบเสียบสายให้ถูกต้องก่อนนะครับ เสียบสายให้เรียบร้อยก่อน เสียบสายให้เรียบร้อย พอเสียบสายเสร็จ แล้วก็ให้ปรับ volume มาต่ำสุดเลยครับ หรือปิดเลยนี่แหละ แล้วก็ให้เปิดสวิตช์นะฮะ on off พอเปิดสวิตช์ on off แล้วกด กดปุ่มซ้ายมันมีสามปุ่มนะครับ กดปุ่มซ้ายสุดเพื่อตั้งค่าให้ได้หนึ่งร้อยโอห์ม ให้ให้สังเกตดูตัวเลขตรงกลางนะครับ จะเป็นหนึ่งร้อยโอห์มประมาณนะครับ บวกลบได้นิดหน่อย แล้วก็ให้กดปิด ปิดปุ่มซ้ายสุดเหมือนเดิม ปิดปิดออก พอเสร็จแล้วให้กดปุ่มตั้งขึ้นลงนะครับ ให้ให้ได้หก หกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ให้คีบสายสีดำนะครับ ไปที่สายกาวของเครื่องเครื่องตู้ทำน้ำน้ำนะครับ อันนี้สายกราวนะครับ จะสังเกตว่าสายกาวจะไม่มีแถบเพื่อนเหมือนเพื่อนนะครับ สายกาวมันจะดูแล้วก็เสียบสายกาวเสร็จสีดำเสียบสายกาวสีแดงให้เสียบโครงของตู้ ตู้น้ำนะครับ พอเสร็จแล้วให้กดปุ่มสีเขียวเพื่อสตาร์ทนะครับ แล้วก็ให้ปรับ volume ตรงกลาง และให้สังเกตขวามือให้มันได้ยี่สิบห้าแอมป์นะครับปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันไปได้ได้ยี่สิบห้าแอมป์บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ให้จดบันทึกเสร็จแล้วก็ให้จดบันทึกตัวเลขที่อยู่ตรงกลางนะครับตัวเลขอยู่ตรงกลางณขณะนี้ก็ สี่สิบเก้า นะครับจุดสองนะครับโดยประมาณแล้วก็ทีนี้ค่ามาตรฐานนะครับ โดยประมาณแล้วไม่ให้ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยโอห์มนะครับ ตัวเลขตรงกลางคือเป็นเป็นตัวเลขความต้านทานนะครับ ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยโอห์มหรือต่ำยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ตัวนี้ตัวเลขตรงกลางนะก็ให้จดบันทึกไว้ในแฟ้มได้ เดี๋ยวลองเราลองดูครับมันไปถึงเท่าไหร่ตอนนี้ สี่สิบเก้าจุดหก แล้วครับ จุดสี่ สี่สิบเก้าจุดสี่จุดห้า โดยประมาณก็ สี่สิบเก้าจุดสี่จุดห้า นะครับ โอเคนะครับ